สวัสดีค่ะ วันนี้มีธรรมะเบาๆ สบายๆ มาเล่าให้ฟัง เหตุจากที่ดิฉันเนี่ยไปปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติ ครั้งละก็ 10 วัน และ 10 วันนี้ก็เป็น 10 วันที่ตัดขาดจากโลกภายนอก ก็คือระเบียบของศูนย์ก็คือว่าห้ามพกโทรศัพท์ ห้ามพูดคุยกันในระหว่างปฏิบัติ ดิฉันว่าดีนะคะ การที่เราปฏิบัติธรรมแล้วเราก็อยู่กับตัวเอง อยู่กับจิตตัวเอง อยู่กับการเรียนรู้ที่ครูบาอาจารย์สอน ให้เราได้รู้จิตตัวเองว่าในขณะที่เรานั่งนิ่งๆเนี่ย จิตเราเนี่ยมันยุ่งเหยิงขนาดไหน ดิฉันเคยดูเคยถามตัวเองว่าในขณะที่ตัวเราเนี่ยกำลังทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะทำงานในชีวิตประจำวันหรือไปไหนก็แล้วแต่ เรามักไม่เห็นจิตตัวเอง แต่ขณะที่เรานั่งนิ่งๆ ดูลมหายใจไป หายใจเข้า หายใจออก ดูสัมผัสลมหายใจที่มันผ่านช่องจมูก เรากลับเห็นจิตเราวิ่งวุ่นมากมาย เคยมีผู้กล่าวไว้ว่า 1 วันเนี่ยจิตเรา คือจะบอกว่า 1 วันก็ไม่รู้จะใช่ไหม แต่จิตเราเนี่ยมันคิดได้เป็นล้านล้านเรื่อง และมันคิดได้ทีละเรื่อง นี่ความมหัศจรรย์ของจิต ดิฉันปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้ฟังธรรมะ ได้ฟังคำในพระไตรปิฎกเรื่องราวต่างๆ ก็รู้สึกว่าการที่เราเข้ามาปฏิบัติธรรม เข้ามาปฏิบัติเพื่อดูจิตตัวเรา ก็เลยเข้าใจว่า อันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวนะคะ ที่แบ่งปัน เข้าใจว่าทำไมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงได้ผ่านชาติภพมานับไม่ถ้วน คือนับไม่ถ้วน แต่ในพระพุทธเจ้าสมณโคดมเนี่ย ก็มีกล่าวไว้ บอกว่าพระพุทธองค์บำเพ็ญมาสี่อสงไขยแสนกัป เรานับได้ไหมว่ามันเท่าไหร่ ไม่สามารถนับได้ แต่ย้อนไปดูพุทธประวัติ ก่อนที่พระพุทธองค์ จะตั้งใจ เขาเรียกว่าถ้าเป็นคนธรรมดาเรียกว่าตั้งใจที่จะ ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์เนี่ยทรงพบความทุกข์ แล้วก็เป็นทุกข์ที่เกี่ยวกับ พระมารดา คือชาตินั้นน่ะยังเป็นคนธรรมดาอยู่ ชาติแรกที่ จะ ตั้งใจว่า มันทุกข์เหลือเกิน อยากจะ ช่วยคน คืออยากจะเสียสละตัวเอง เป็นภาษาง่ายๆนะ อยากจะเสียสละตัวเองเพื่อที่จะพาทุกคนให้พ้นทุกข์ เพราะความทุกข์เนี่ย มันสุดที่จะบรรยาย มันทุกข์เหลือเกิน มันทุกข์มากมายขนาดนี้ และถ้าเราเป็นชาวพุทธ ลองย้อนกลับไปดูในชาติของพระโพธิสัตว์ 10 ชาติก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเรียกว่าความทุกข์ที่เป็นเศษหนึ่งส่วนล้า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 น พระพุทธองค์ก็ทรงสัมผัสมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ตั้งใจ ว่าจะมาตรัสรู้เพื่อเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าหาทางเพื่อที่จะพาทุกคนให้พ้นทุกข์ จึงได้มี อริยสัจสี่ขึ้นมาก็คือทุกข์ และทุกข์ตัวเนี้ย ที่ดิฉันได้ฟังจากครูบาอาจารย์แล้วก็ฟังจากพระไตรปิฎกแล้วก็แยกแยะดูจากปัญญาของตัวเองพบว่า ทุกข์ ในที่นี้เนี่ยคือพระพุทธเจ้าให้เรารู้ว่าทุกข์ ไม่ได้ให้เราเป็นทุกข์ รู้ว่าทุกข์แปลว่าอะไร สมมติว่ามีดบาดให้รู้ว่าเจ็บ ให้รู้ว่าเนี่ยมันเจ็บ มันเจ็บเพราะมีดบาด มันบาดเพราะอะไร มันบาดเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ มีสติ หรือเราอาจจะประมาทพลาดพลั้งอะไรก็ตามแต่มันมีเหตุของมันในการที่จะเกิดทุกข์ ให้เรารู้ทุกข์ และหาเหตุให้เจอ และเหตุแห่งทุกข์ในสมุทัยเนี่ย เมื่อศึกษาไปก็พบว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเหตุแห่งทุกข์เนี่ย มันมีอยู่3เรื่อง ก็คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา คือกามตัณหาคือความอยาก อยากอะไร ภวตัณหาก็คืออยากมีอยากได้อยากเป็น คือไม่ได้ดูปัจจุบันคือมองอนาคต หรือ มองสิ่งที่คนอื่นเขาเป็นแล้วอยากเป็นแบบนั้นพอไม่ได้ก็เป็นทุกข์ แค่นั้นไม่พอบางคนเนี่ย ก็เกิดจาก สมมติว่าทำงานที่เดียวกัน คนเนี้ยเจอหน้าทุกวันรู้สึกไม่มีความสุขเลย หรือว่าเจ้านายด่าเจ้านายบ่นฉันอยากจะให้คนคนนี้หายไปจากชีวิตฉันก็คือความไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากได้ นี่คือ3เรื่องหลักๆที่เป็นเหตุทำให้เราเป็นทุกข์ พอเรารู้ทุกข์ เรารู้เหตุแห่งทุกข์ รู้เลย นิโรธก็คือหนทางก็คือทางแห่งการหลุดพ้น แล้วก็ พระพุทธเจ้าทรง อธิบายบอกทางด้วย คือบอกว่าเนี่ยทุกข์นะ และบอกเนี่ยคือเหตุแห่งทุกข์มันเป็นแบบนี้นะ หาให้เจอนะว่าเหตุแห่งทุกข์มันคืออะไร บางคน มีอีกเคสหนึ่ง ยกตัวอย่าง เช่น สามีภรรยาทะเลาะกัน แล้วต้องเลิกกัน ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ก็ยังตามราวีตามหึงตามหวง การหึงหวง ถ้าการเลิกกันคือทุกข์ เหตุที่เลิกกันอาจจะเป็นเพราะว่า นิสัยแต่ละคนที่ไม่ได้ปรับตัว หรือการที่เราอาจจะเข้มงวดเขาเกินไป หรือเขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ถูกใจกันนั่นแหละ ก็คือ3เรื่องนี้ก็คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ทั้งนั้น สุดท้ายเลิกกันไป พอเลิกกันไปก็ไปตามหึงตามหวง บางคนเนี่ยถึงขนาดว่าพอหึงหวงแล้ว ระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ระงับโทสะตัวเองไม่ได้ ก็มีการ ทำร้ายกัน เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนไว้หมดเรียบร้อยแล้ว ว่าถ้าเราเข้าใจ ทุกข์ เรารู้ทุกข์ เรารู้เหตุแห่งทุกข์ เรารู้สองเรื่องนี้ เราก็จะไป สู่หนทางแห่งการหลุดพ้นได้ ก็คือนิโรธ แค่นั้นไม่พอที่มหัศจรรย์มาก พอศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยจะพบความมหัศจรรย์หลายๆเรื่องมากๆเลย ถ้าเราไปทำงานกับคนอื่นนะ สมมุติ เราไปเรียนรู้ บางทีอ่ะ สมมุติเราทำอาหาร เขาอาจจะ คือเวลาสอนทำอาหารอาจจะบอกเรา แต่เทคนิคต่างๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้บอกเรา หรือสมมติว่าเราไปทำงานบริษัทคู่แข่ง เขาก็ไม่บอกเราหมด แต่พระพุทธองค์เนี่ยบอกหมดเลย นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์มาก บอกว่าจะพ้นทุกข์ต้องทำยังไง มีเส้นทางนี้นะ มรรคคือหนทาง หนทางนี้ เส้นทางนี้นะ ให้เราได้ตระหนักรู้ ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ และรู้หนทางแห่งการดับทุกข์ บอกอย่างละเอียด นี่คือสิ่งที่ พอปฏิบัติตามหนทางนี้ เราถึงได้รู้ว่าพระพุทธองค์ตรัสรู้มาในโลกใบนี้ เพื่อที่จะช่วยทุกๆคนที่เข้าใจธรรมะของพระพุทธองค์ ไม่ได้ยกเว้นว่าเป็นใคร คุณจะเป็นใครในโลกใบนี้ คุณมีหนทางที่จะหลุดพ้น หนทางที่จะดับทุกข์ของคุณได้ นี่คือสิ่งที่ดิฉันฟัง ดิฉันปฏิบัติมาแล้วดิฉันรู้สึก ไม่รู้จะถ้าพูดเป็นคนธรรมดาจะขอบคุณ จะยังไงอ่ะ จะพูดคำไหนที่จะสมที่จะเหมาะกับการที่พระพุทธองค์ทรงให้ธรรมเราไว้เพื่อให้เราได้ พบหนทางแห่งการหลุดพ้น ดิฉันปฏิบัติมา10 ปีเนี่ย ดิฉันพบว่า ถ้าเราเข้าใจ เหตุแห่งทุกข์ เราจะไม่ทุกข์ เราจะทุกข์น้อยลงมากๆ จนกระทั่งเหลือทุกข์ไม่มี ยกตัวอย่างเรื่องใกล้ตัวเองมากเลยก็คือ เราเนี่ยด้วยความเป็นแม่ แล้วลูกอะไปเที่ยวแล้วกลับดึกๆ เมื่อก่อนที่ไม่เข้าใจ พอกลับมาเราก็จะดุด่าว่ากล่าว แล้วก็อ้างว่าที่พูดแบบนี้เพราะเป็นห่วงนะ เพราะไม่อยากจะให้ไปเจออย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอเราพอเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้คือเราทุกข์ใช่ไหม เมื่อก่อนเราไม่รู้ เราก็แค่ว่าฉันเป็นแม่ไง ฉันก็เป็นห่วงเป็นธรรมดาเป็นปกติของแม่ทั่วไปก็ต้องเป็นห่วงไหม แต่พอเราเข้าใจธรรมของพระพุทธเจ้าเราพบว่าไอ้ที่เราห่วงเนี่ย ที่เราเป็นทุกข์เนี่ย ไม่ใช่เพราะเรารักคนอื่น เป็นเพราะเรารักตัวเอง เรากลัวตัวเองจะเป็นทุกข์ เรากลัวตัวเองจะเจอเรื่องเหตุการณ์ที่ไม่ดีต่างๆ ที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเอง พอเข้าใจแบบเนี้ย เราก็จะไม่ว่าไม่ดุเขาไม่บ่นเขาไม่ต่อว่าเขา และคำพูดมันก็จะเปลี่ยนไป กริยาที่เราแสดงออกมันก็จะเปลี่ยนไป เพราะข้างในเราเข้าใจ นี่คือสิ่งที่เราได้กับการที่เราปฏิบัติธรรมและเดินทางสู่มรรคมีองค์แปดที่พระพุทธองค์ทรงบอกเอาไว้ในอริยสัจสี่ว่าให้รู้ทุกข์ให้รู้เหตุแห่งทุกข์ แล้วก็เดินตามทางเส้นนี้ เดี๋ยวครั้งต่อไป ดิฉันมีเรื่องประทับใจ อยากจะเล่าเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดตามความเข้าใจของตัวเองว่าทำไมถึงพอยิ่งศึกษาและยิ่งเข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้า ยิ่งศรัทธา ยิ่งเคารพ ยิ่งพูดไม่ถูกว่าจะพูดว่าอะไรว่าพระพุทธองค์เนี่ยคือสุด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 ของผู้ที่ปรารถนาดีต่อมวลมนุษยชาติจริงๆ แบ่งปันธรรมะให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ